ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะก็ได้มีการมอบอุปกรณ์นะคะปฏิบัติงานป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราค่ะแล้วก็สนับสนุนนะคะเจ้าหน้าที่ด่านหน้าลดความเสี่ยงในการติดเชื้อค่ะ นายไมตรีไตรติลานันท์นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรามอบอุปกรณ์ป้องกันงานป้องกันโควิด สิบเก้า ให้แก่ผู้แทนหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราประกอบด้วยชุด พี พี อี ห้าสิบ ชุดค่ะหน้ากากอนามัย สองพัน ชิ้นแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ถัง แปดสิบ ลิตรด้วยกันถุงหุ้มรองเท้า หนึ่งร้อย คู่หมวกคลุมผมนะคะ ห้าสิบ ชิ้นหน้ากาก พี เอฟ อี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งร้อย ชิ้นเพื่อจะนำสิ่งต่างๆเนี่ยนะคะไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสำหรับนำไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ให้มีความปลอดภัยเพื่อการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะจากการที่จะต้องลงพื้นที่ไปเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือว่าผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทางด้านท่านผู้ว่านะคะก็กล่าวว่าหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราเนี่ยถือว่าเป็นหน่วยงานอีกหน่วยหนึ่งที่ทำงานอยู่เบื้องหลังด้วยความเสียสละทุ่มเทแล้วก็มุ่งมั่นค่ะโดยบูรณาการร่วมกับเพจเรารักแปดริ้วเพื่อช่วยเหลือสังคมแล้วก็ทางราชการในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปโรงพยาบาลแล้วก็เคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตนะคะจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยไปบำเพ็ญกุศลแต่ยังขาดแคลนอุปกรณ์ปฏิบัติงานเนี่ยเป็นจำนวนมากค่ะทางจังหวัดจึงได้สนับสนุนอย่างเต็มที่แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกหน่วยนะคะที่ปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ส่วนทางด้านของนางสาวกรวรรณนะคะตะเมียสอนค่ะรองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาก็เปิดเผยนะคะว่าจากที่เทศบาลเมืองศรีราชาได้เปิดให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทั้งผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้ที่รักษาหายแล้วเนี่ยได้มาลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาจำนวน สามพัน บาทขณะนี้ค่ะคณะกรรมการได้คัดกรองผู้ที่เข้าตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในการรับเงินช่วยเหลือนะคะอยู่ที่ทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ด รายโดยจะมีการมอบเงินช่วยเหลือนะคะไม่เกินสิ้นเดือนกันยายนนี้แล้วก็จะมีการประกาศรายชื่อแล้วก็วันที่จะรับเงินเนี่ยทางเพจเว็บไซต์ของเทศบาลเมืองศรีราชาต่อไปค่ะ